เตียวเลี้ยวอยู่นี่ นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
ศิลปะแห่งสงครามย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
จัดม้าเร็ว พร้อมจู่โจม
รำเมรัยและกินคำใหญ่
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ ร้อยเก้าทะลวง
ไทซานกดหัว
บัวไม้เลื่อนมา
หมุนเวียนจักรวาล ฟังลมยิงเงา
กวาดล้างกองทัพ ร้อยเก้าทะลวง
ไทซานกดหัว งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
หมื่นกระบี่ต้นคม ไทซอนกดหัว
หุ่นเชิดนอนคิด
หมุนเวียนจักรวาล
คมอหังการ กวาดล้างกองทัพ
หมื่นกระบี่ต้นคม
หมุนเวียนจักรวาล
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
หุ่นเชิดนอนคิด
ไทซอนกดหัว งมกระดูกโปร่ง งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
จู่โจมชักธง
ไทซอนกดหัว
พาลมสลาตัน
หมุนเวียนจักรวาล
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
จู่โจมชักธง พาลมสลาตัน
หมุนเวียนจักรวาล
งมกระดูกโปร่ง
กวาดล้างกองทัพ
ไทซอนกดหัว
พาลมสลาตัน
งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
จู่โจมชักธง
งมกระดูกโปร่ง
สาวงามหอมหวน
โจมตีพันนี้
จู่โจมชักธง